สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์อีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง นี่จ้า หน่อไม้ส้มเฮาก็ต้มเนาะจ้าเนาะ ต้มเสร็จแล้วเฮาก็มาล้างน้ำเปล่าอีกเทื่อนึงจ้า แล้วก็ปั้นให้แห้งๆ เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า แห้งเลยจ้า บ่มีน้ำเนาะจ้าเนาะ มันจั่งสิบ่ส้มจ้าพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ นี่ก็สิเป็นถั่วเฮาเนาะจ้าเนาะ ถั่วลิสง ถั่วดินเฮาจ้า ตำแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาใส่หน่อไม้ส้มไปเลยจ้า ใส่พริกลงไปเลย นี่จ้าพี่น้อง มักเผ็ดหลายเผ็ดน้อยใส่ตามใจชอบเนาะจ้าเนาะ ผงนัวจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีของเฮาเนาะจ้าเนาะ ต้นหอมจ้า ก็จะเทลงไปเลยค่ะพี่น้อง พร้อมที่จะตำแล้วจ้า ขออนุญาตยั่วจักบาดกันเด้อจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ซุปหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะจ้าเนาะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง นี่ละจ้า ซุปหน่อไม้ส้มเสร็จแล้วจ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้าพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ใส่เนื้อปลาเนาะจ้า ซุปแต่หน่อไม้ซื่อๆ จ้าพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้พามาซุปหน่อไม้ส้มกินเนาะจ้าเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวบ้านดงแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อกดกระดิ่งกิ้งๆ เด้อจ้า เพื่อจะที่บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ